บางคนเขาเจ้าก็ว่าโอ้ซอยเฮ็ดเฮ็ดหยังพริกน้ำปลาต้มแซ่บมันก็แซ่บแล้วล่ะ เพื่อเพื่อความนัวอีกรอบนึงพี่น้องบางคน
บักลาอะบักลาเอาข้าวหุงใส่จานให้ยาเนี่ยไป
เค็มบ่ถึงใจบ่สิวะ
เห็นไหม กับตอนเด้อใส่มาไว้ เร็วไว้คนเก่งไหมบักลาเลือกหมูกับเป็นจักกะเด้อ
อ่า
โอ้ย
แล้วแล้วกระเทียมพี่น้องใส่ลงไปในพริกน้ำปลา
เอามาลูกเอามาเอามาเอาใส่จานมาโลดเอาว่างใส่จาน เอาซ่อนมานำซ่อนซ่อนซ่อน
บีบบักนาวน้อยนึง
ไอ้เตรียมตัวเฮา
เตรียมตัวรับประทานเด้ออย่างน้อย
ถ้าบอกปองซุ่มช่องไฟโอ้โห
ผมจะเอาข้างกันอยู่
บ่ ปึ๊บ
เอา
ลงไปก่อน เผ็ดโพดบ่จงไว้บ่ ปึ๊บ
อืม
ปึ๊บอ่าใส่เผ็ดๆเลย
เอา
ปึ๊บมาเดี๋ยวคนเอง
บังนาว
อ่าบีบมะนาวใส่
ถุงอยู่ใส่เลยขยะ
มะนาวเพื่อความเปรี้ยวความแซ่บนี่แหละพี่น้องส้ม มันมีทุกรสชาติเลยจ้ะ
อืม
นี่ ถ้าสมบ่พอจังใส่ไหมเนาะ จากนั้นก็อ้าว รสป่ะเนี่ย
แม่คือใส่หลาย
อาจจะใส่น้ำปลาอีกหน้อยนึงเติมน้ำตาลน้อยนึงแห้งแซ่บ
คือจะแสบแต่ว่า ว้าย
แต่มีเสียงเราอยู่ไง
เป็นไดปูถินเอา
อืม
เออเสียมันก็
ซิมเบิ่งก่อนน่ะ
แม่คือใส่หลายแท้
อิหยัง
ค่ะ
ต้นนี้มีอันบ่นี่เก็บบ่หรือสิใส่อยู่บ่นี่
ใส่ใส่เกือบเป็นลืม
แม่ลูกคือสิกินได้ใส่หลายปานนะ
ลูกก็กินได้คือเก่าหั่นล่ะ
เป็นไดพ่อถินเพราะท่านได้นัวปานใดเนาะ
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่มันจะไปจังน้อย
แม่แยกให้ได้บ่
แก้คือหมอตัวนี้
อืม
ป้าปิดไป แม่มันยังดื้อ
ไปพงยาไปเครียด
เป็นคนไทยโดนนะ
แก้วก็แซ่บจ้ะฮะ
อืม
อย่ากินต้มหมูซะนะ
กินแต่แก้วเนี่ย ได้ไปซ่อน
เร่งกระเร่งเทไฟวะ
อืม
โทษมันห่อนเมื่อเหนื่อยเลยสุลงมามันเย็น
โอเคเขียนแนวส่วนนี้เนาะ
มาพี่น้องกินต้มเล้งแซ่บจ้า แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งจากหุ่นผู้กิน เป็นหลัก
คอยแล้ว
ปวดทีนี้
มีแห้งบ่ลงคอบ่
มันออกมาจากตอนปะนะ
ยายาหิวเข่าวคืออยู่ลุก
เอ้าหนูหยกบ่กินบ่
กินแล้วล่ะเมื่อล่ะ แล้วก็ตักออกที่ไหนเลย
อืมรักอยู่วันไหน
ข้าวหอม จะเฮ็ดหมอความได้ความใจแยกก่อน
ยิบเอา โอเคพระอาจารย์
อ่า
เอาพูละอัน
มา แล้วอื่นสิไปเพศมาโอเคมา
โอเคได้ป่ะโอเคซิกาเรตได้ป่ะ
ไม่มีอีสานเลย
อืม
โอ้พริกน้ำปลาแซ่บนะ
อ่อนเมื่อนาเด้อ
บ่มีกระดูกของแท้
ใช่
อืมเคยบอกเป็นคนเลือกเนาะ
โอ้ มันจะแสบแต่ว่าให้ยายกินน้ำอยู่บ่
เออ มันเป็นอะไร
หืม
อืม
กินได้
ให้ยายกินน้ำอยู่บ่
สองของใครของมันได้ซี่โครงอ่ะ
อืม ก็แม่ปิ่นก็ไปร้องบ่สหาย ท่านถือ
อืม
ถือให้สองแสนว้ายห้าแสนเป็นหยังบักหายหมอบอกว่า
<laughs>
เปิดร้านได้บ่เนี่ย
ได้
แซ่บบ่
ร้านซักผ้า
อืมมันอยู่เปิดอยู่เนี่ย เดี๋ยวนี้ก็ได้
อืม
เปิดแล้วอยากเปิดแล้วสิ
แซ่บปะเนี่ย
แซ่บแซ่บ
แซ่บปะนี่เปิดเปิดร้านเหรอ